รับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนค่ะ ดู วันนี้มาเจอใครไม่ทราบค่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ผู้บ่าววะ มาเจอผู้บ่าวอะ ผู้บ่าวเสื้อใบตองอะ แน่แน่แน่ สายบุญกับเอาทินอะ โอ้ นั่นนั่น คันว่าผู้บ่าวแล้วมืออ่อนโลดเนาะ เอ้ย นายคนได้บาทเนี่ย อะ เออ
ของใหม่เลย ของกิน ของเขาสนิทบ่ให้
เอ้ย คำว่า คันพูดถึงผู้บ่าวมืออ่อนแน่นี่
เออ
นี่สายบุญเนี่ย
ฮะ พอดี
สบายดีอยู่บ่
สบายดีครับ งานยุ่ง พอดีเมื่อวานนี้
สายบุญ ไม้เมตรอยู่เฮือนมีอยู่บ่
ไม้เมตรมีม้วนหนึ่ง
มีม้วนหนึ่ง
อีหยัง
เออ
ฮะ
มีม้วนหนึ่ง
20 คูณ 25
โอ้
25 เมตร
พออยู่
2 เมตรคูณ 25
พออยู่บ่ ตัดเสื้อเอา เอามาเลย
เอามาเลยบ่
โอ้ย เมตรน้ำมันต์
โอเคครับ โอเค
หน้าตาเถ้าแก่เป็นแบบนี้เด้อ เอฟซี เด้อ
งานยุ่ง งานยุ่งหลาย
บ่ได้ทำเลยเนาะ ยูทูบนี่
โอ้ย ลูกค้าทั้งบัวขาว ผมไม่น้อย
อย่าไปติดผู้สาวนะ
โอ้ย ไปทั่ว
ครับ ครับ ไปทั่ว
โอ้ย นาย
ไปมั่วแต่
ไปทั่ว
แม่งกันไปแล้วของพวกนี้ มันได้หายากอยู่นี่
เป็นเถ้าแก่แล้วบ่อึดแล้วผู้สาวเนาะ
แม่ขนาดแม่บ้านมันคุ้มเลย
เออ เป็นเถ้าแก่แล้ว ไปแล้วนู่น สายบุญ ขับรถไปแล้วเด้อ ส่งเหล็กค่ะ ขายเหล็ก เดี๋ยวค่อยไปเอาอัน ของเครื่องดื่มก็เด้อนะบอล
เอาเลย เอาเลย
บ้านน้ำบอลก็เสร็จแล้ว เอ้า โอ้ เฮ็ดสังกะสีแบบนั้นบ่ โอ้ อาทิน โอ้ ความคิดเจ้าบ่นี่
ครับ
วะ
ครับ
เออ โอ้ เฮ็ดแบบนี้ก็ได้เนาะ ฮะ ยังบ่ โอ้ย ข้อยยังหาเงินอยู่ เฮ็ดของลาวก่อนก็ได้ ไป เจ้ายังบ่ทันไปขายถ่านง่ายเลยวะ เฮ้ย เจ้าสิพาไปขายถ่านบ่ได้เด้ ฮะ ยัง ยัง ข้อยยังไปธุระก่อน ไปหาเงินก่อนแม่ อ้าย หามันเฮียนะหมู่หั้นแหล้วเนาะ เจ้าเฮ็ดเฮือนอาทิตย์ทำมันแล้วเบิดคู่อันซะก่อน มั่งเฮือนมั่งซานเขาอีเดผู้ ถามยายเฮ็ดเฮือนยายจำลอง ผู้บ่าวก็ได้ ย่านบ่ได้ไปจีบยายจำลองล่ะ ยังมาเป็นแบบนี้ เมื่อยบ่เฮ็ดเวียกค่ะ บ่ ฮะ ข้อยมาสิกินหน้าตาดีนี่ข้อยบ่ดื่มของมึนเมา หิพาวเฮ็ดแหละ บ่เฮ็ดเวียกพัดก้อยๆ แล้วกินข้าวปานชกมวยช่างชุมนี้
เพิ่นหลักเว้าอยู่ข้างหลังมาวันนี้สวยกว่ามื้อนั้นเลย
แม่นบ่ แม่นแอบมักคนละละมา สงสัยอยู่แน่อาทินเอ้ย คนงานเจ้าเชอะ แอบมักยายละได้นี่ คันแม่นมักยายนะต้องลดค่าแรงได้อาทินเอ้ย เออ <laughs> ตายเจ้าต้องลดค่าแรงให้อาทินเด้อ เพราะเจ้ามามักป้าลาวไหม มาสร้างว่าวแท้ ข้อยพัดอยากมาเห็นหน้าเจ้าไหม ข้อยก็มาสร้างกินแถวนี้แล้ว ฮะ สองสามผู้แล้ว เอามันก็บ่ได้แล้วก็อาศัยเจ้าพร้อมแล้วมาร่วมหุ้นนำเนาะ เอาทิน ห้านคำค่อยพันมัก ห้องแนวมันมักเนาะ เออ เฮือนอาทิน ไปทางนี้เนาะ
ก่ออิฐนี่
โอ้ เฮ็ดแบบนี้เนาะ จากนี่มาหั่นเบิดเท่าใดนี่ อันนี้ ชุมเจ้าเอาแล้ว
ล็อกนั่นแหละ ล็อกละ 1,800
1,800 ล็อกหนึ่งอะ
มีจัก
ล็อกหนึ่งมานี่บ่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
ล็อกหนึ่งแบบใด เอา อันช่ำนี้มานี่
ล็อกหัว ล็อกหัวเนี่ย นี่ นี่
อันนี้มัน เจ้ามันบ่สูงนะ
ฮะ
บ่คือในนี้ก็บ่ฮอด
บ่สูง
อันนี้มันสูง มันต้องสูงได้เฮือนลาวนะ เนาะ
อันนี้มันสูง
เฮือนลาวถิ่นนี่นะ
เออ มันสูงนะ บ่ได้กลัวคอยได้ขุดขี้ดินอีก
ไปเบิ่งเหตุผล เบิ่งลักษณะพื้นที่
ฮะ
เบิ่งพื้นที่
ก็แม่นเพียง
ผักหยังนะ ผักอีตู้บ่ แม่ ผักอีตู้บ่นะ ผักแพวบ่
ครับ นี่ก็
แม่นไปสั่งอันนั้นบอนหวานคือบอนหยังวะ
เจ้าจะกินบอน ถ้าว่าบอนเจ้าให้ว่าเป็นก็นี่
<laughs> โอ้โห โอ้ย นายคนเนี่ย กินบอนเพราะว่าเป็นกว่านี้ยายเพราะว่า ผู้บ่าวก็ได้ บัตรประชาชน เออ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอีกนาที โอ้ เอาทินก็ได้ โอ้ บ้านเพิ่นก็เป็นตาจะอ่อนบ่ ไปทำบุญก็ได้บุญมาแบบนี้แหละ ได้ทั้งเฮือนได้ทั้งบุญ ไปนำหลวงตาบุญชื่นตลอดได้นี่ นี่ เนี่ย เอาทินนี่ แม่นธรรมดาได้ กว่าเราสิได้เฮือนก็อยู่ บ่แม่นอยู่ซื่อๆ ละได้เด้อ เอฟซีเด้อ ครับ อีหยังเกาะ โอ้ บ่ว่าแต่สร้างแล้วพร้อมกระตนกระโตพร้อมได้ สร้างนำข้อยนะ ต้องมอบกระตนกระโตพร้อมได้ เออ เรื่องจริง เจ้ากล้าอยู่บ่ จะกล้าเสี่ยงนำข้อยอยู่บ่ ว้าวมึงดู ฮะ กล้าอยู่บ่ ห้วย อย่าไปอายแม่ ปาโต ให้ผู้สาวจีบบัดนี้ มันก็มัวเนาะ บัตรประชาชน ดีแล้วค่อยพกบัตรประชาชนมานำเนาะ นามบอก
ต้องติดตัวตลอด เบอร์โทรศัพท์เนี่ยเนาะ ประลอง
เอามานำอยู่